สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะ แล้วก็ช่วยมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆกดไลค์กดแชร์ นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะ แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะ ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ นี่ก็เกิดเรื่องขึ้นมาอีกแล้วเนาะนะคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ประเทศลาวเขาเกิดการปล้นร้านทองกันเกิดขึ้นเนาะ แล้วทีเนี้ยโจรนั้นก็ได้ทองไปตั้ง 45 บาท แล้วก็หนีออกไป ตำรวจลาวก็ยังจับไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาหนีไปโดยที่ไม่มีใครเห็นร่องรอยนะคะ แล้วในที่สุดหนีเข้าประเทศไทยมา พอหนีเข้าประเทศไทยมา ตำรวจไทยจับได้ในไม่กี่ชั่วโมงเลยเนาะนะคะ แล้วก็ได้ของกลางคืนด้วย นี่แหละ สิ่งเนี้ยอยากจะให้คนลาวหลายๆคนได้เห็นว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังต้องการคนไทยอยู่นะคะ คนไทยก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของคนลาวเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อยากจะให้คนลาวหลายๆคนที่คอยด่า คอยว่า คอยแซะ คอยกระแนะกระแหนคนไทยอยู่น่ะ ลืมตาออกมาดูบ้าง อย่าไปมุดหัวอยู่ โดยที่เราไม่ได้รู้ว่าโลกกว้างนั้นเป็นอย่างไรนะคะ โดยไม่รู้ว่าคนไทยเขาทำอะไรให้กับประเทศบ้านเมืองของเธอบ้างเนาะนะคะ ออกมาดูบ้างก็ดีเหมือนกัน อย่าได้แต่ว่าคนอื่นเขานะคะ อันเนี้ยป้าเดือนขอชื่นชมตำรวจไทยเราด้วยใจเต็มร้อยเลยนะคะ ด้วยใจเต็มร้อยเลยว่าตำรวจไทยเราทำงานเร็วเก่งนะคะ เร็วแล้วก็เก่งมากๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชื่นชมมากๆก็คือ รางวัลเหรอ ไม่ได้ต้องการ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่นะคะ ตำรวจไทยเราทำงานเพราะหน้าที่ ไม่ได้ต้องการเงิน หรือไม่ได้ต้องการรางวัล หรือไม่ได้ต้องการสินจ้างอะไรที่ใครจะมาเสนอให้เนาะ ทั้งๆที่เขาให้เงินรางวัลตั้งเท่าไหร่ ทั้งทองทั้งเงินเนาะ ตำรวจไทยเราก็ปฏิเสธ นั่นคือน้ำใจของไทยเรานะคะ อยากจะให้หลายๆคนน่ะได้เห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างเมืองไทยเรา และเป็นอย่างไรบ้างกับคนลาวที่คอยว่าให้คนไทย คลิปเนี้ยก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นโด่งดังมากในประเทศเราตอนนี้นะคะ ในทั้งลาวทั้งไทยในตอนนี้เนาะ ว่ามีโจรปล้นร้านทอง ชื่อดังของจังหวัดลาว ของประเทศลาวนะคะของประเทศลาวแล้วทีเนี้ยโจรหนีเข้าเมืองไทยตำรวจจับได้ทันทีนะคะเพราะว่า ตำรวจลาวน่ะ โจรคนนี้เนี่ยเขาทำมาตั้งหลายหนแล้ว เขาทำมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วไม่มีใครจับได้เลยตำรวจลาวก็ไม่เคยจับได้แล้ว โจรคนนี้เขาก็คงจะชะล่าใจแล้วล่ะว่าโอ้เขาทำมาหลายหนแล้วล่ะแล้วเขาก็ได้มาทุกครั้งแล้วเขาก็คิดว่าเขาจะทำอย่างเนี้ยเรื่อยไปเพราะว่าตำรวจนั่นเหรอไม่มีปัญญาตามจับเขาหรอกเพราะเขารู้ที่ซ่อนเขารู้ที่ว่าเขาจะไปยังไงเขารู้ที่ว่าเขาจะทำยังไงแล้วจะรอดพ้นจากสายตาตำรวจลาวเนาะนะคะทีนี้เขาก็เลยชะล่าใจ แต่ครั้งเนี้ยเขาคิดผิดเนาะเขากลับนำทองและนำของกลางนั้นน่ะเข้ามาเมืองไทยนะคะ ทีนี้ตำรวจไทยเรา ก็ จับได้โดยละม่อมเลยในเวลาไม่กี่ชั่วโมงโอ้โหบอกตรงๆนะคะว่า Pa Duern ปลื้มมากๆเลยนะคะกับเรื่องนี้เนาะ อยากจะ ยังไงล่ะ ชื่นชมนะคะ Pa Duern ชื่นชมตำรวจไทยเรามากๆเลยเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครเป็นอะไรล่ะใครมีลูกหลานเป็นตำรวจเนาะโอ้โหคงจะปลื้มใจมากๆเลย เรื่องนี้เนาะนะคะ Pa Duern ยังปลื้มใจแทนตำรวจไทยเราเลยว่าทำงานได้แบบว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยแล้วก็ หลายๆคนเนาะเขาออกมาชื่นชมเรื่องนี้กันกระหน่ำเลยแล้วประเทศลาวตอนนี้เขาก็เห็นจะรู้ค่าของไทยเราบ้างแล้วล่ะมั้งตอนนี้เนาะเห็นออกแห่ออกคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยว่าตำรวจไทยเราแบบอะไรอะรวดเร็วทันใจและก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพไม่ต้องการรางวัลไม่ต้องการสินเงินจ้างอะไรทั้งสิ้นนะคะทำงานโดยหน้าที่ของเราเพราะว่าหน้าที่ของตำรวจก็คือเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนาะนะคะแล้วก็ให้ความสงบสุขกับบ้านเมืองทีนี้ เราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าตำรวจทำงานในหน้าที่จริงๆนะคะ แล้วคนไทยหลายๆคนก็ชื่นชมนะคะแล้วก็อยากจะให้คนลาวหลายๆคนได้ดูเอาเป็นตัวอย่างด้วยนะคะว่า ไม่ทำหน้าที่นี้ให้ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วโจรลาวนั้นก็ลอยนวลไปเลยได้ทองไป45บาทแล้วก็ไปใช้ไปอยู่ไปกินอย่างสบายเลยนะคะเงินทองเนี่ย45บาทเนี่ยขายเป็นเงินแล้วมันได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ โจรคนนั้นก็ ไม่ได้ดั่งใจเพราะตำรวจไทยเรามือไวค่ะนะคะเพราะตำรวจไทยลืมมือไวนะคะ ได้กลิ่นเร็วด้วยเนาะหูก็ไวด้วยนะคะนั่นคือตำรวจไทยของเราเนาะนะคะโอ้ Pa Duern ชื่นชมมากๆเลยนะคะนี่อันนี้เนาะเนี่ยคนไทย หลายๆคนก็ชื่นชมตำรวจไทยเราเพราะว่าโหเป็นหน้าเป็นตาของไทยเราจริงๆเลยนะคะหน้าตาของสังคมไทยเรา อยากจะ ให้คนต่างชาติที่เขามาดูถูกดูแคลนประเทศเราเนี่ยมาได้ดูได้เห็นนะคะ ทำให้เขาได้ดูได้เห็นแล้วว่าเป็นยังไงล่ะคนไทยเป็นยังไงล่ะตำรวจไทย ทั้งที่เขามาว่ามาแซะประเทศไทยเราอยู่ เราก็ทำให้เขาเห็นแล้วว่า สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่ใช่ เราทำศักยภาพของเราได้เต็มที่เลยนะคะ นี่แหละ อย่าเพิ่งไปว่าคนอื่นเขานะคะ อย่าเพิ่งไปดูถูกคนอื่นเขาทั้งที่เราไม่เห็น ทั้งที่เราไม่รู้นะคะ พอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมล่ะ ก็ไม่พ้นไทยเราอยู่ดี มีแต่ไม่ว่าเรื่องอะไรหลาย ๆ สิ่งที่ผ่านมาน่ะ ขอความช่วยเหลือจากไทยเราเหรอ ได้ อยากได้อะไรเหรอ บอกมา ถ้าไทยให้ได้ ไทยก็จะให้ทำสิ่งไหนได้โดยที่ไม่ ขุ่นข้องหมองใจกันระหว่างไทยลาวเรานะคะ เป็นประเทศที่เขตแดนติดกันบ้านเมืองใกล้กันนะคะ เราก็ทำให้ตลอดเวลา เราไม่เคยบ่ายเบี่ยงหรือว่าไม่เคยที่จะ บิดพลิ้วบิดหน้าหนีอะไรอย่างนี้ หรือว่าเบะปากใส่อย่างที่เขาทำใส่ไทยเราเนาะนะคะ ทีนี้ เป็นยังไงอยากจะบอกกับคนที่เขาออกมาว่าประเทศไทยเราเนี่ย ป้าเดือนย้ำอีกนะคะว่า อยากจะบอกว่าคนที่เขาว่าให้ประเทศไทยเราหลายๆคนนั่นน่ะออกมาดูบ้างว่าถ้าไม่มีตำรวจไทยเนี่ย จับโจรคนนี้ไว้เนี่ย เขาจะได้ เห็นความยิ่งใหญ่ของตำรวจไทยเราไหมอ่ะใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้แหละ เขาจะได้รู้ซะบ้างว่าคนไทยเราล่ะ คนไทยเราเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เขาพูด คนไทยเราเนี่ย ดีเกินกว่าที่เขาคิดอีกเนาะนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเราไม่ได้แต่พูด แต่เราทำให้เห็น เราทำให้เห็นกับตาว่าประเทศไทยเราน่ะไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเลยนะคะลืมตาขึ้นมาบ้างนะคะว่า คนไทยเราน่ะเป็นอย่างไร แล้วอย่าได้มา พูดซ้ำแซะกันอีก เพราะว่ามันกลับไปโดนตัวเอง แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ตำรวจไทยประเทศไทยเป็นอย่างไร ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ